สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆนะครับเนาะ มื้อนี้ลงมาเปลี่ยน บ่อน้ำ เปลี่ยนเติมน้ำให้บ่อกบครับ รู้สึกว่าฝนมาตกมันสิแห้งเพิ่นน้ำก็สิซึมออกหน่อยนึงครับ นี่ครับ เพิ่นลึงคนนะครับกบนี่ กบเลี้ยง กบนาก็มีคือกันครับแต่ว่ากบนานี่ยามเว้นเพิ่นสิ ลี่ อยู่ในป่าหญ้าอยู่ในกระเบื้องพู้นล่ะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อให้เพิ่นเล่นพี่น้อง นี่ก็มีอยู่ครับนี่ มันก็จอบ เพิ่นก็นั่งเล่นอยู่นี่แหละครับ เพิ่นว่ามันผมสิเอา อาหาร มาให้เพิ่นผมบ่ได้ให้หัวอาหารเด้อพี่น้อง ผมบ่ได้ให้หัวอาหารแต่ว่า ผมมี โซลาร์เซลล์ให้เพิ่นกินพวกแมลงพวกอิหยังครับลางเที่ยเห็นเขาเจ้าขายจิ้งหรีดอยู่นำมัน ตลาดนัดนี่ครับ ผมก็ซื้อจิ้งหรีด มาโยนให้เพิ่น นั่งเบิ่งเพิ่นกินครับ ก็ มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งครับ นี่ก็เป็นบ่อกระเบื้องเนาะครับ ที่จำลองธรรมชาติ ก็ ลงหลายเทื่อล่ะพี่น้องแต่ว่ามันก็ มักเนาะพี่น้องเนาะมายามใดก็บ่เคยเบื่อเด้พี่น้องเนี่ย มานั่งอยู่จั่งซี้ เขียดผมก็ปล่อยเด้พี่น้อง เขียดผมก็ปล่อยไว้ ผมก็หาอัน ขอนไม้ล่ะครับ ขอนไม้ที่ปลวกเจาะนะครับ ที่ปลวกเจาะก็มาวางไว้นี่ ไว้ให้เขียดกินเนาะครับไว้ให้เขียดกินยามมื้อคืน เอาเฟี้ยงเอาหยังให้เพิ่นอยู่จั่งซี้แหละครับนี่ บวก ผักกระแยงก็ อยู่จั่งซี้แหละครับปลูกไว้จั่งซี้ในกระถางนี่ครับ เนี่ย เลียนแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะ เลียนแบบธรรมชาติกบมันก็อยู่ในบ่อนี่ครับบ่อใส่แหนแดงนำ นี่ครับแมงไม้เต็มพี่น้องยามมื้อคืนนี่ เปิดไว้นี่ ทางพุ่นก็เป็นบ่อผักกระแยงแล้วครับ ช่วงนี้ฝนก็สิห่างหายไป ตรงนี้ก็เป็น ผักกระแยงครับ เอาไว้ได้กิน ยามแล้งเนาะครับเนาะ เอาไว้กินยามแล้งเอาไว้กินหน้าแล้ง โอ้งามเลยพี่น้องเขียวปลูกใส่กระคุใส่กระมังครับวางไว้ข้างๆนี่แหละ นี่ปลูกบวกพวกนี้ก็มาวางไว้สิเลยพี่น้อง เอาบรรยากาศครับ เขาอยู่ในบ่อกบเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพายางมาเบิ่ง นี่ครับผักกระแยง อันนี้ก็เป็นสระ เป็นบ่อน้อยๆครับบ่ต้องเฮ็ดใหญ่ เป็นบ่อเป็นสระ ให้กบ เขาก็มาล่ะครับ เขามาล่ะอยู่ในบ่อกบ นี่ครับ อันทอกกระทอกเนาะ เลียนแบบไร่นาเลียนแบบทุ่งนาเนาะครับให้กบอยู่ เดี๋ยวลองเปิดเบิ่งดูครับ โอ้มีกบนาตัวบักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย กบนาเพิ่นสิแคะเด้พี่น้อง แคะคักเนี่ย แต่ว่ากบเลี้ยงเฮานั่นครับ มันสิลึงคน ยามผมมายามใดผมก็สิเข้ามานั่งเล่นอยู่ในบ่อกบนี่แหละครับนี่ครับมาเบิ่ง นั่งเบิ่งเพิ่น สังเกตพฤติกรรมเพิ่นนะครับ ยามผมมีกิเลสผมก็มาโยนนี่ครับโยนป้อนเพิ่นโยนให้เพิ่นกินผมเลี้ยงบ่หลายเลยพี่น้อง ประมาณ10กว่าแม่นี่แหละครับกบ แรงนี่ก็ คิดว่าคาดว่า บ่แม่นแรงนี้ครับประมาณเดือนพฤษภาเนาะ มันก็สิเริ่มผสมพันธุ์ นี่ครับ ผมว่ามันเป็นแต่แพงเลยพี่น้องเบิ่งกบนี่เนาะ นี่ก็เอาทุ่นมาปลูก เอาทุ่นมาปลูกครับพี่น้อง ทุ่นมาปลูกรอบๆ บ่อกบเฮา มันปลูกแต่อันบ่อพะยางเลยพี่น้อง อยู่ในกะละมังก็มีครับ อันนี้คือกะละมัง ซักผ้าเฮานี่แหละครับนี่ ซื้อนำตลาดน้องตลาดนัด นี่ครับ มันก็อยู่นำจั่งซี้ล่ะ ยามมื้อคืนมันก็สิมานั่งจอบกินพวกแมงไม้อยู่นำข้างกระเบื้องนี่แหละครับ โซลาร์เซลล์นะครับ แล้วติดไว้2จุด จุดนี้ จุดนี้แล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งครับ จุดหนึ่งอยู่ด้านพุ่นเนาะครับเนาะ จุดหนึ่งอยู่ด้านพุ่น ก็วางไว้2จุดครับ มันก็อยู่ได้เด้อล่ะพี่น้อง ตอนแรกผมซื้อมาเนี่ย ผมหักดิบเด้อพี่น้อง หักดิบแบบหมายถึงว่า หักดิบบ่ให้หัวอาหารเลยนะครับ หากดีบ่ให้หัวอาหารเลย ที่เฮาซื้อมาจากเพิ่นนั่น จากฟาร์ม จากบ่อกบเพิ่นนั่น เพิ่นให้หัวอาหารแล้วครับ แต่ว่านี่ เอามาปุ๊บผมก็บ่ให้เลยหัวอาหาร <coughs> บาดนี้เฮามาหว่านนี่บัดนี้ เพิ่นบ่กินเลยครับนี่ นี่ เพิ่นสิมาจอบ มาซ้อมอยู่นำบ่อกบนี่แหละครับ <coughs> ข้างๆ นี่แหละครับผม นี่เติมน้ำไว้เพิ่นจักหน่อยครับ น้ำแห้ง อากาศมันแห้ง ฝนบ่ตกเนาะ เติมไว้ให้เพิ่นเล่น ยามผมเฮ็ดสวน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ขุดนั่นขุดนี่แหละครับ ก็สิมีพวกขี้กระเดียนล่ะครับ ขี้กระเดียนผมก็เก็บมานำ ผมก็มาโยนให้เพิ่นครับ นี่เลียนแบบธรรมชาติครับ นี่ผักกะแยงอยู่จั่งซี้ เป็นบวกนะครับ เป็นบวกน้อยๆ นะครับ เป็นบวกน้อยๆ เพิ่นก็หากิน ยังก็หากินพวกแมลงพวกหยัง นี่ครับ บาดมาเบิ่งตรงนี้พี่น้อง หม่องเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ เป็นฮูจั่งซี้ครับ คือเพิ่นสิเอาไว้ลี้เข้าไง คือเพิ่นลี้ คือเพิ่นเข้าไงครับ เอาไว้ เพิ่นไว้ถ้าเข้าไงยามแล้งเพิ่นเนาะครับ เนี่ย เพิ่นเที่ยวเข้าเที่ยวออกเด้พี่น้อง นี่ แปน ผมก็คิดว่าในอนาคตผมสิไปอ้อมอยู่อันไฮ่นาพุ้นล่ะครับ เพราะว่ายามแล้งนี่ก็สิให้เพิ่น สิเฮ็ดเป็นกบไงนะพี่น้อง ให้เพิ่นเข้าในกบ เอ้ยหยังก่อ เขาเอิ้นหยังก่อ กบจำศีลน่ะนะพี่น้อง ให้เพิ่นเข้ากบไงแล้วก็สิไว้แต่เบิ่งนะครับ สิเรียนรู้เลียนแบบเพิ่น ว่าเพิ่นอยู่จั่งใด นี่ครับ คิดพ้อแต่สมัยตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปหากบไงพุ้น เขียดเด้พี่น้อง เขียดก็หลายเด้พี่น้องนี่ ผมซื้อเขียดไปนำตลาดนัดมาปล่อยครับ ให้เพิ่นออกแม่แพร่ลูกอยู่นำหมู่นี่แหละ นี่เพิ่นก็อยู่ในกะละมัง นี่พี่น้อง เพิ่นคุ้นเด้ เพราะว่าผมมาเล่นนำเพิ่น ผมมาเอาเหยื่อให้เพิ่นนะครับ แต่ว่าถ้าเลี้ยงหลายมันก็เฮ็ดจั่งซี้บ่ได้ดอกพี่น้อง ถ้าเลี้ยงหลายก็ได้ เลี้ยงหลายมันก็ต้องใส่หัวอาหารเนาะ เลี้ยงในเชิงพาณิชย์ แต่ว่าผักกะแยงก็อยู่ซื่อพี่น้อง แต่ว่าผมก็บ่ได้เลี้ยงแบบอยู่ในเชิงพาณิชย์เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เป็นป่าเขา นี่ครับ เพิ่นก็ลี้อยู่นำหมู่นี้แหละครับผม เอาให้เบิ่งเนาะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นฮอยเพิ่นนะครับเนาะ หม่องเพิ่นหมุนเข้านะครับ หมุนเข้ามาลี้มาซุนนะครับ ประมาณนี้ เพิ่นก็สิอยู่จั่งซี้นะครับ กบในนานี่หายากขนาดเด้อพี่น้องเด้อ ในนาผมนี่ เพราะว่านกปากห่างมันหลาย นกเก็บกินเบิดครับ บ่ค่อยมี น้ำก็แห้งนะครับ เฮ็ดให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ ประมาณนี้ ช่วงนี้ ผมก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เป็นอันพังผืดนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาอัปเดตให้พี่น้องฟังว่า สิมาบอกสู่ฟังว่า เป็นพังผืดเกาะเส้นประสาทเป็นจั่งใดนะครับเนาะ เนี่ย ข้อนิ้วข้อมือเนี่ย เดี๋ยวคลิปต่อไปครับ ผมสิมาเว้าอาการให้ฟัง แล้วก็วิธีรักษาเนาะครับเนาะ ผมดีขึ้นช่วง 3 มื้อก่อนนะครับ ก่อนหน้านั้น โอ้ย ปวดแฮงพี่น้องเอ้ย จับหยังก็บ่ได้ เนี่ย เบิ่งนิ้วก้อยผมครับ มันเริ่มจะเสียทรงแล้ว หลายๆ คนอาจสิเป็นอยู่แหละครับ หาผู้ใดมีพี่มีน้องเป็นหรือเป็นจั่งใดล่ะครับ เป็นเกี่ยวกับโรคอันนี้นะครับ พังผืดเกาะเส้นประสาท เดี๋ยวจั่งมาค่อยมาติดตามนะครับ แล้วคลิปหน้าผมสิมาเว้าสู่ฟังว่า มันเป็นอาการมันเริ่มแรกมันเป็นจั่งใดล่ะ มันเป็นจั่งใดล่ะ ก็วิธีแก้จั่งใดนะครับ ผมสิบอกว่าต้องเฮ็ดจั่งใดนะครับเนาะ คอยติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผมสิเอาเพื่อเป็นหยังก็เป็นวิทยาทานเนาะพี่น้อง บอกเล่าบอกต่อกัน ก็สิได้บุญเนาะครับเนาะ ว่าการแก้นี่เฮ็ดจั่งใดมันยังเซา มันยังไคแน่นะครับ อาการแรกมันสิเป็นแบบเป็นชาเป็นหยังนะครับ ผมงอนิ้วบ่ได้เลยครับ เนี่ย 2-3 มื้อมาเนี่ย ผมหัวแต่ฟื้นโตครับ เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังเด้อครับ พี่น้องเด้อ ถ้าติดตามคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ